กำลังเข้าตัวละครเลยเพราะเรื่องนี้ยากถ่ายไปห้าคิวหยุดล็อกดาวน์สามเดือน
เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นหนังด้วยมันก็เลยแบบตื่นเต้น
แล้วได้ไปนิวยอร์กถ่ายแค่ประมาณสามซีน
สามซีนกูก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยพี่คริสไม่อยากพูดเลยว่าพีคอะไร
อะไร
ให้พูดเหรอพูดได้เหรอ ค่ะพูดได้ปะ
วันนี้เป็นวันใกล้สิ้นปีทางโปรดิวเซอร์ของเราก็เลยบอกว่าขอสรุปรวบยอดนิดนึงว่าห้าเรื่องที่เกิดขึ้นกับ Horwang Sisters เนี่ยมีอะไรบ้าง ต้นปีเนี่ยดีใจมากเลยเปิดถ่ายเรื่องรากแก้วกำลังเข้าตัวละครเลยเพราะเรื่องนี้ยากถ่ายไปห้าคิวหยุดล็อกดาวน์สามเดือนฉันก็คือช็อกงานทุกอย่างหยุดหมดแปลว่าทางการเงินมันก็คือไม่มี
เราก็ต้องมานั่งคำนวณละว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในสามเดือนข้างหน้า
แค่หนึ่งก็พูดยาวขนาดนี้เลยแสดงว่ามันเหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยจริงๆพี่คือไปก่อนเลยเอาให้หมดไปเลยทีเดียว
มันคืออะไร มันเหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยจริงๆข้อหนึ่งของพลอย อ๋อนึกไม่ออกขอเวลาค่อยๆนึกนะใช่นึกไม่ออก
อ๋อก็ที่โยนให้กูคิดไม่ออก ต้นปีพลอย happy มากเพราะพลอยได้ไปถ่ายหนังหนังที่กำลังจะ on ปีหน้าเป็นหนังที่ร่วมกับที่ชื่นชอบก็คือพี่บาสแล้วได้โปรดิวเซอร์คือหว่องกาไวเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นหนังด้วยมันก็เลยแบบตื่นเต้น
แล้วได้ไปนิวยอร์กถ่ายแค่ประมาณสามซีน
สามซีนกูก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยพี่คริส
สำหรับข้อสองนะคะของคริสก็คือมีงานให้คริสแบบได้ปลื้มเหมือนกันครูเอลล่าได้พากย์เสียงของดิสนีย์คือจริงๆเป็นความฝันตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วเนอะว่าอยากพากย์เสียงอะแล้วอยากพากย์เสียงตัวร้ายดีใจมากที่ได้พากย์เป็นครูเอลล่าแล้วก็มันสนุกมากอะขอบคุณดิสนีย์ด้วยภาคสองฉันต้องได้นะ
ของพลอยพีคที่สองคือพ่อเสียน่าจะพีคพร้อมกัน
ก่อนพ่อเสียก็คือพีคแล้วนะเข้าโรงพยาบาลแล้วทุกอย่างรวดเร็วมาก
ไม่ใช่เรื่องแค่พีคหลังจากอันนั้นนะคะ
พีคหลังจากว่าพี่สาวเรามันก็คือช่างมูเตลูเนาะ
ไปหาพระ
ท่านบอกว่าป๊าป๊าชอบกินอะไรทำไมมีมีดกับส้อมแล้วเนี่ยเขาชอบกินเบียร์เนาะแต่เองจะเอาเบียร์ไปถวายพระตักบาตรก็ไม่ได้เนาะเอาอย่างนี้สิให้น้องมึงอะสั่งให้น้องมึงทำ
คุณแม่เขารีบมาบอกค่ะต้องกินเนื้อนะแล้วต้องกินเครื่องดื่มที่พ่อชอบกิน
อยากกินมากเขาอยากกินมากหนูสั่งสเต็กดิบๆเลยนะกินเลยเอาเลยกินเลย
เต็มที่เลย
หนูกินเท่าไหร่ป๊าป๊าก็ได้เท่านั้นแหละ
ต้องกินต้องกินกินโชว์ถ่ายวิดีโอคลิปเอาอิ่มแล้วเอาเมาเลยอย่างนี้เลย
สองอาทิตย์ฉันกลับไปหาท่านทำไปให้พ่อหรือยังเนี่ยทำไมเขายังไม่ได้อย่างนี้บอก
ทำไมน้องยังไม่ได้ทำเลยเรื่องของเรื่องคือต้องไหว้ค่ะแล้วเชิญเขามาค่ะตักกะตักกะอันนี้คือพีคที่สองของพลอยคือพ่อเสียของพี่คริสที่สามก็คือพ่อเสียถูกปะของพลอยอันที่สามก็คือได้ไปอเมริกาค่ะได้ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ได้ไปอเมริกาเดือนกว่าสองเดือนมันเติมพลังให้มากๆเลยอะแล้ว happy สุดๆถามว่าใช้เงินเยอะไหมเยอะมากแต่โคตรคุ้มอะ
ถ้าข้อสี่ของพลอยเป็นอันนี้ข้อสี่ของพี่คริสก็คือพี่คริสวูบทุกแมตช์วูบทุกแมตช์ในการเดินทางแมตช์แรกเนี่ยเราก็รีบลงทะเบียนเอาวัคซีนใช่ไหมเพราะว่า
จะเปิดกองหรือไม่เปิดกองอ้าวอึ้งมีทั้งหมดสามเรื่องอะ
ฉันก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปกับพลอย
ปรากฏว่าจนพลอยกลับมาจนกักตัวเสร็จที่กรุงเทพเนี่ย
ฉันก็ยังไม่ได้เปิดกล้องเพราะฉะนั้นปีใหม่เนี้ยตั้งใจมากว่าอยากจะไปเที่ยวขอบินหน่อยได้ไหมเพราะเนี่ยทำงานมันเหนื่อยแล้วก็แบบชีวิตโดนกดอยู่แบบโดนล็อกดาวน์โดนแรง
ได้ไหม
โอมิครอนประกาศ
สต็อกโฮล์มกูไปอัมสเตอร์ดัมไปอเมริกาหรืออังกฤษ
โอมิครอนโอมิครอน
โอมิครอนประกาศ
ตอนนี้มีแค่สี่ที่รู้สึกว่าพีคแต่ห้าไม่อยากพูดเลยว่าพีคอะไร
อะไร
ให้พูดเหรอพูดได้เหรอไม่ได้
ยังไม่รู้เลยมันจะพูดอะไร
ค่ะพูดได้ปะ ไม่ได้ไงได้แค่สี่ตอนนี้
อันที่ห้ายังไม่มีค่ะรู้สึกว่าปีนี้ slow สำหรับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่างาน entertainment หรืออะไรก็แล้วแต่เอาอย่างนี้แล้วกันข้อห้าของคริสขอเป็นคำอวยพรให้กับทุกคนแล้วกันว่าปิดปีนี้ไปขอให้ทุกอย่างที่มันไม่ดีอะหายไปเลยแล้วก็ขอให้พวกเราค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้เราเริ่มเปิดประเทศแล้วแล้วก็ร้านค้าอะไรทุกอย่างก็ค่อยๆกลับมาเหมือนเดิมก็อย่าลืมว่ายังมีโควิดอยู่เราจะได้ไม่เฉียดฉิวในการล็อกดาวน์อีกครั้งให้รักษาตัวเองด้วยเพราะว่าไม่ว่าตัวใหม่ของโควิดจะมากี่ครั้งมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยถ้าเราแข็งแรง
ก็คืออยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบการออกกำลังกายหรือว่าเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยดูแลกันนิดนึงค่ะเพราะว่าโรคนี้มันอันตรายมากและเราต้องอยู่กับมันไปอีกนานฝากไว้แล้วกันนะคะก็ขอให้ปีหน้าเป็น new normal ที่มันดีขึ้นแล้วกันวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนแรกฉันจะไปสต็อกโฮล์มโทรจองตั๋วยังไม่จ่ายตังค์นะประกาศปิดประเทศบอกว่าคนไทยให้เข้าสามสิบเอ็ดมกราคมกูไปแอมสเตอร์ดัมไปเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนเมือง cancel สต็อกโฮล์มจองตั๋วแอมสเตอร์ดัมปุ๊บเนเธอร์แลนด์บอกว่าต้องกักตัวสิบวันกูมีวันหยุดแค่แปดวันเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนประเทศไปอเมริกาหรืออังกฤษอเมริกาเนี่ยจะไปสงกรานต์อยู่แล้วงั้นเราไปอังกฤษฉันไปทำวีซ่าเสียค่าวีซ่าอังกฤษแพงมากหมื่นกว่าบาทเพราะต้องทำ fast lane ด้วยนะตอนนี้อังกฤษประกาศหลังจากโอมิครอนว่ากักตัวค่ะ ไปหมดเลย